สวัสดีครับ จอยพี่คุยกันพี่แป๊บนึง
นี่ไงพี่
เบลบอกไปดิชื่ออะไร
ใครทำ
หวานใจเบลอะ มันม่วงอะ
ไม่อยากด่า
พี่ตอนแล้วเขาไม่เตรียมกับพี่ก่อนเหรอ
พี่
อะไรนะ
พี่อันนี้มึงโดนจริงปะเนี่ย
เขาไม่เตรียมกับพี่ก่อนเหรอ
อืมไม่บอกเลย
ไม่แล้ว ประสบการณ์พี่ก็เคยโดนแล้วพี่โดน
ไม่ตอนแรกอะกูอะไม่เสียความรู้สึกไอ้เรื่องที่กูโอนเงินเรื่องอะไรหรอกแต่กูเสียความรู้สึกว่ามันกูโง่กูแบบ ตอนแรกอะกูไปจีบเขาอันนี้กูก็ไปจีบเขาตอนแรกกูไม่รู้ว่าเขาคุยกับไอ้เบล
อ๋อ
แล้วกูก็รอคำตอบกูรอคำตอบแต่เนี้ย
แล้วพี่คุยได้กี่วันแล้ว พี่ตอบคำถามผมว่าพี่คุยได้กี่วันแล้ว
2-3 วัน
แล้วทำไมพี่ถึงโอนเงินให้เขา5,000
เอ้าไอ้เหี้ยก็เห็นเป็นน้องไอ้คิงไง
พี่หวังอะไรเปล่าพี่ตอด
กูเนี่ยน้องมึงมา2 ปีนะพี่กูยังไม่
อะไรไม่ได้หวัง มึงเอาหวังอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้หวังพี่
ไม่หวัง
ไอ400
ไอเดียวหวังผมบอกให้
ไอ400ครับไอ400
มึงให้กูพูดไหมล่ะไป
ไม่เอานะ meeting เจอเขานั่งตัวเขินไม่เอา
เอาไหมเบล
ไม่เอาพี่ตุ๊ดอย่าพูดพี่พูดทำไมเนี่ยโอ้
ไม่เอาแบบไปเจอสาวแล้วนั่งเขินไม่เอา
ไม่เอาแบบเจอสาวแล้วเขินเหมือนร้านเหล้านะ
ไม่มีพี่
warp ไปแล้วเข้าไปต่อไปแล้วทุกคนอะไปเลย
เขินอะไรผมไม่
มาเล่น
เสร็จก็ warp เข้าไปเลยเพื่อน
พี่ต๊อด
แม่งลงกับไดมอนด์เฮดว่าไงซุด
อย่าลืมนะจบตอนนี้ขอคุยด้วยนะ
ได้ครับได้
จริงจังพี่
โอเคครับได้
เรื่องสำคัญด้วยเดี๋ยวติดไว้ก่อน
เยี่ยวดิ ที่สี่ดิ
ปวดหัวอ๋อยึดแม่ทำไมเขาแบบ
มาเอาอีกฟิล
พี่ตอดมีปัญหาอะไร
ผมให้ไปแล้วนะผมให้แล้วผมมีก่อนอยู่ครับมีก่อนมีอะไร
เซ็งดิเมื่อวานนี้จำได้ไหม ที่พี่
ผมเข้ามาแล้ว
ฝากเองแทง200,000อะพี่ออกไปคุยเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังพี่ไปคุยกับเขา
คุยกับแฟนเบลเหรอ
ไม่ใช่ตอนแรกอะพี่ไม่รู้ว่ามันคบกัน พี่ไอฟิวอะที่มันชอบเรียกพี่เขยพี่เขยอะ
อ๋อคนนั้นคืออ๋อพี่ฟิวคือคนที่ชื่อมันบดถูกไหม
มันม่วง แล้วเมื่อวานเนี้ยพี่ก็นั่งแทงไอ้อะไรอยู่กับเองอยู่ใช่ไหม แล้วเขาเดินเข้ามาบอกว่าขอคุยธุระหน่อย พี่ก็ไปคุยพอไปคุยเสร็จไปคุยไปปุ๊บเขาบอกเขามีปัญหาข้างนอกพี่ก็เลยโอนไป5,000ก็แบบว่าเขาแบบที่จริงมันแกล้งพี่อ่ะ ไอ้หมัดอ่ะ แต่ว่ามันแทนที่จะบอกเราก่อนไม่งั้นเพราะว่าพี่เคยมีเคสแบบนี้มาแล้วไง ที่อีกประเทศอ่ะ โดนลูกสาวหลอกสูบเงิน
อ๋อ
ไม่แต่พี่ตอดโอนเร็วเกินบางทีอ่ะ
แล้วไอ้เบลเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ผมก็เป็นห่วงไงพี่เป็นห่วงพี่ตอนไง
ก็เอาง่ายๆนะพี่ถามว่าไอ้เบล มึงถามเขาที่เขาอยู่ไหนรู้ไหมเขาพาไปไหน
พาไปไหน
พาไปคอกควายอ่ะ ไอ้เบลก็ไป ส่งโลเขาส่งโลให้เบลไอ้เบลก็ไป นั่นแหละ หลอกเป็นว่าเล่นอ่ะยิ่งกว่าผีอ่ะ
ไม่ได้จริงมันเต็มแล้ว
มึงว่าละครช่อง7
กูอยากคุยกับเขาแล้วกูอยากพี่อยากคุยกับไอ้คิงไอ้หมัดด้วย ไม่ทำแบบนี้
อ๋อเป็นเรื่องแล้ว
มีใครยังไม่ได้เข้ามา
ปิดสภาเลยไหมพี่หยอกหยอก
ช่างมันช่างมันน้องช่างมัน
โอเคพี่ทำไมคนนี้ว่าพี่มีปัญหา
ก็พี่เจที่ไหนพี่แทงเลยแหละทั้งไอ้หมัดทั้งเนี่ย
ไม่พี่หมัดเขาเป็นสภาพี่ไม่ได้ฮัลโหลครับครับผม
ตอรี่ส่วนตัวแม่งเลย
ได้จะไหมได้ครับได้
ไม่อันนี้ตอรี่ส่วนตัวนะไม่ใช่ตอรี่สภารวมแก๊งนะ
เจนเต้
ฟอร์เดอร์
หิวซี่
เฮเว่นใช่ไหม
หิวซี่เป็นเหตุ
โอเคได้ครับเดี๋ยว
ผมไม่ได้หวังเย็ดเขาอยู่แล้วครับ
มึงฟรีแน่นอนโอเคปะ
อะไรอะคุณดูผมไม่ได้หวังเย็ดเขา
ที่มึงยิงไหวดิโอ้โห
ที่ผมโดน
ผมบอกว่าถ้าเมาผมก็ดูแลพามานอนถ้าจะมาเที่ยว
ไม่ได้ใครชื่ออะไรนะเบ
บัตเตียนบัตอะไรไม่รู้อะ
บัตละเอียนะ
บัตนั่นแหละนั่นแหละ
ทำไมมันแบบอะไรมึงอะ
หมายถึงตายฟรีเหรอ
บอกอะไรว่าแก๊ง
พี่ตา
ข
อเล่นดีประเทศ
อะไรประเทศเงี้ยแต่กูรู้ว่ามัน
พี่ตาได้ไกลทองมันไม่มีบัตรประกัน
หูกูอะ
ปล่อยมันไป
แล้วบอกอะไรกูอะ
หนูเล่นโต๊ะ
แล้วบอกพี่ทำไมอะ
อยู่ดีพูดมาใกล้ๆโคตรดังอะหนูรู้ว่า
เราก่อน
ใช่มันบอกว่าดัมเพ
ไม่ก็อย่าไปร้อนตัว
ถูก
ก็มันก็ด่าแก๊งตัวเองกันแหละจะไปร้อนตัวทำไมถูกไหมล่ะ
แต่ก็พูดข้างหูพี่กอกหูโคตรดังอ่ะ
มันอาจจะด่าแก๊งตัวเองก็ได้มันอาจจะรู้สภาพแก๊งตัวเอง
ลิงดีประเทศถ้าอยากสอบมาก็สอบมา
เฮียฟิวไอ้ควาย
ใครนะร้อนคืออะไรนะเมื่อกี้ร้อนตัว
ใครยืนเหม่ออยู่ฝั่งนู้นวะ
มันเทสเขาไปเล่นบาร์
เนื้อแดดเดียวเท่าไหร่ครับที่ชายใหญ่
เขาพูดกอกหูไอ้เบต้าว่าแก๊งขยะ
รีวิว
น้องว่าเขาไม่น่ารู้ตัวเองหรอกครับว่าใคร
เอามาแซะเราก่อนนะอย่างนั้น
ขยะอยู่รวมกันเยอะเกิน
แต่คนนั้นเขาคือไม่อยู่ในแก๊งไอพี่ถามพี่แจ๊คแล้วเขาออกไปแล้วคนที่บาลาเยีย
มันไม่ต้อง
โอ้ยไม่มึงปล่อยมันเลยไอ้เหี้ยนี่โนเนม ให้ค่ามันมันเหี้ยอะไร
ไม่มึงก็ด่ามันไปเลย
ตัวมันยังทุเรศอยู่เลย
มึงอะขยะมึงอะคือขยะเปียกไอ้เหี้ยไม่มีแก๊งอยู่ไอ้เหี้ยบอกเลย
ไม่ต้องเวต้าไม่ต้องสำคัญตัวมันอาจจะด่าแก๊งมันเองก็ได้มันก็รู้ตัวดี
ในวอใครไม่ได้เข้ามาพูดดิ
ใครมาด่ามึงวะไอเบต้า
ในวอใครไม่ได้เข้ามาได้เข้ามาดิเข้ามาดิเร็ว
มือเปิด
มือเปิดเขาพุ่งมานะเขาพุ่งมานะ
ใจเย็นดิ
หรือเรา
เอาเว้ยรายการนี้เป็นของเราเราไหวชิวๆ
ไป
อย่าประมาทอย่าประมาท
เล่นมีดเล่นมีดนะเล่นมีดนะมาชนตรงชนตรงไม่ต้องอ้อมชนตรง
สูตรนะไม่ต้องสูตรไม่ต้องสูตร
ไปไปเข้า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 ไปดันไป ดันไปเพื่อนโดนบ้าเอ็นบี
เล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา
เล่นไป ด้านหลังไป ไป
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เอาพี่บัวพี่เดี๋ยวมาชุบด้วยเดี๋ยวมาชุบด้วยเดี๋ยวมาปังกูชุบด้วยมึงชุบด้วยมึงชุบด้วยมึงชุบด้วย
ลึกไปแล้วลึกไปแล้วไปเล่นกับเพื่อนหน่อยลึกไปแล้ว ตาย เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
อย่าบัฟอย่าบัฟอย่าบัฟ
เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวเออบอก
ตอนนี้แม่งไวจริงไอ้สัตว์แม่งแบบผมนี่ไม่หมดเลย
พี่บัวเอา
ออกไป
ตาย
เอาไป
คืนกึ๊บ
ไอ้โบโบแตกเลยโบ